สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็จะมาแชร์เทคนิคการทำเอกสารว่องไวโดยใช้คีย์ลัดนะคะ ในโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสาย Office นะคะ ก็จะใช้คีย์ลัดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คีย์ลัดที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างเช่นอะไรนะ Ctrl A Ctrl C Ctrl V Ctrl X ใช่ไหมคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าปุ่ม Ctrl เนี่ยมีตั้งแต่ Ctrl A จนถึง Ctrl Z เลยนะคะ เรามาเริ่มที่ Ctrl A กันเลยนะคะ Ctrl A นะคะ ก็คือการเลือกตัวอักษรหรือวัตถุทั้งหมดในหน้ากระดาษนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็สามารถปรับแต่งสีหรือสไตล์ต่างๆนะคะ ให้ตัวอักษรได้ตามต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะ Ctrl B ก็คือการทำตัวหนานะคะ ให้เริ่มจาก select ข้อความนะคะ ที่ต้องการทำตัวหนา จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl B ค่ะ ก็จะได้ตัวหนาของตัวอักษรนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะเป็น Ctrl C นะคะ ก็ให้เราเลือกข้อความนะคะที่ต้องการคัดลอก จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl C นะคะ จากนั้นเอาคลิกเมาส์ไปไว้ในตำแหน่งที่ต้องการวางนะคะ ทดสอบโดยการกดปุ่ม Ctrl V นะคะ เราก็จะได้ข้อความที่เราคัดลอกมานั่นเองค่ะ ต่อไปคือปุ่ม Ctrl D นะคะ ปุ่ม Ctrl D นะคะ สามารถใช้งานได้ 2 แบบค่ะ ในการที่เรา select ข้อความนะคะ เมื่อกดปุ่ม Ctrl D นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างฟอนต์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ข้อความหรือเลือกฟอนต์ต่างๆ ได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่ในกรณีที่เราเลือกเป็นวัตถุแล้วกดปุ่ม Ctrl D นะคะ ก็จะเป็นการ duplicate วัตถุนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ปุ่ม Ctrl D นะคะ ก็เป็นปุ่มที่นำเอาปุ่ม Ctrl C กับ Ctrl V มารวมกันนะคะ กลายเป็นปุ่ม Ctrl D ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นปุ่ม Ctrl E นะคะ คือการจัดกึ่งกลางของตัวอักษรนั่นเองค่ะ ให้เราลองเลือกข้อความที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl E นะคะ ข้อความนะคะก็จะจัดกึ่งกลางให้เราอย่างรวดเร็วค่ะ ไปต่อกันที่ปุ่ม Ctrl F กันเลยนะคะ นั่นก็คือการค้นหาข้อความนะคะ เราลองค้นหาข้อความจากเอกสารนี้นะคะ ทั้งหมดของเอกสารของเราทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 26 หน้านะคะ ลองค้นหาคำว่าสิริยาดูนะคะ ก็จะเจอคำว่าสิริยาเต็มไปหมดเลยนะคะ ขออนุญาตปิด Navigator ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นปุ่ม Ctrl G นะคะ ก็คือการเปิดหน้าต่างของ Go to Window นั่นเองนะคะ ลองกดดูนะคะ สมมติว่าเราต้องการเด้งไปหน้าที่ 25 นะคะ ก็ใส่เลข 25 เข้าไปค่ะ จากนั้นก็คลิกปุ่มไปที่นะคะ เราก็จะกลับไปที่ หน้า 25 นะคะ ไปที่หน้า 5 นะคะ ก็จะเด้งไปที่หน้า 3 นั่นเองค่ะ ไปถึง Ctrl G แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ไปที่ Ctrl H นะคะ นั่นก็คือการค้นหาและแทนที่ข้อความค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กดปุ่ม Ctrl H อ้อมต้องการค้นหาคำว่า 2566 นะคะ จากนั้นก็แทนด้วยปี 2023 นะคะ แล้วก็กดปุ่มแทนที่ทั้งหมดนะคะ เราก็จะพบว่า ทุกคำที่เป็นคำว่า 2566 ได้เปลี่ยนเป็น 2023 เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดไปเลยนะคะ ปุ่ม Ctrl I นะคะ ก็คือการทำตัวอักษรเอียงนั่นเองค่ะ ให้เราลอง select ข้อความนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl I นะคะ ตัวอักษรก็จะเอียงทันทีค่ะ ไปต่อกันที่ปุ่ม Ctrl J เลยนะคะ ปุ่ม Ctrl J ก็คือการจัดตัวอักษรให้เป็นกระจายเต็มแนวนะคะ แต่ว่าปุ่ม Ctrl J นี้นะคะ ก็จะเหมาะกับข้อความภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวอ้อมลองเทสข้อความภาษาไทยให้ดูนะคะ ลอง select ข้อความแล้วกดปุ่ม Ctrl J นะคะ การกระจายก็จะมีลักษณะการแบ่งเป็นคำๆที่เหมาะกับภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของเอกสารของเราเป็นภาษาไทยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ปุ่มนี้ค่ะ สวยที่สุดนะคะ นั่นก็คือปุ่มกระจายแบบไทยนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ เป็นปุ่ม Ctrl K นะคะ ก็คือการแทรก Hyperlink ไปในข้อความนั่นเองค่ะ อย่างเช่น อ้อมต้องการแทรกเว็บมหาวิทยาลัยนะคะ เข้าไปในคำว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ อ้อมก็กดปุ่ม Ctrl K นะคะ จากนั้นก็ใส่เว็บของมหาวิทยาลัยลงไปค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะคะ ทีนี้ลองเทสนะคะว่าจะลิงก์ไปให้จริงไหมค่ะ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็คลิก นะคะ รอสักครู่นะคะ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยของเรามาแล้วค่ะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ถัดมานะคะ เป็นปุ่ม Ctrl L นะคะ เป็นการจัดตัวอักษรให้ชิดซ้ายนะคะ สมมติว่าข้อความของเรานั้นจัดกึ่งกลางอยู่เนาะ เราต้องการจัดข้อความให้ชิดซ้ายแล้วก็ select ที่ข้อความนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl L นะคะ เราก็จะได้ข้อความชิดซ้ายค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ต่อไปที่นะคะ ปุ่ม Ctrl M นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มย่อหน้าให้พารากราฟนะคะ เราเลือกมาสักหนึ่งพารากราฟนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl M นะคะ ก็จะเกิดการย่อหน้าทั้งพารากราฟแบบนี้เลยจ้า ถัดมานะคะ ปุ่ม Ctrl N นะคะ ก็คือการเปิดเอกสารใหม่นั่นเองค่ะ รวดเร็วไหมคะ จากนั้นเราก็สามารถสร้างเอกสารใหม่ได้เลยตามความต้องการนะคะ อันนี้อ้อมขออนุญาตปิดเนาะ ถัดมานะคะ ปุ่ม Ctrl O นะคะ ก็คือการเปิดเอกสารที่มีอยู่นั่นเองค่ะ ก็จะแสดงหน้าต่างเอกสารล่าสุดที่เราต้องการที่เราเคยเปิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดเอกสารอื่นๆที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถคลิกที่ โฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ Ctrl P สำหรับการพิมพ์เอกสารด่วนนะคะ จากนั้นเราก็สามารถกดพิมพ์เอกสารได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมานะคะ คือปุ่ม Ctrl Q ค่ะ คือการตั้งค่าย่อหน้าใหม่นะคะ สมมติว่าข้อความของเราอะค่ะ ติด bullet แบบนี้นะคะ เราต้องการเคลียร์นะคะ ให้มันเป็นย่อหน้าปกตินะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Ctrl Q นะคะ จากนั้นก็สามารถจัดหน้าพารากราฟให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปุ่ม Ctrl R นะคะ ก็คือการจัดตัวอักษรให้ชิดขวานะคะ เราลองทดสอบเลือกข้อความนะคะ ที่ชิดซ้ายอยู่ในขณะนี้นะคะ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl R เพียงเท่านี้นะคะ ข้อความก็จะชิดขวา ให้เรานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ การกดปุ่ม Ctrl S นะคะ ก็คือการเซฟเอกสารอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ กดปุ่ม Ctrl T นะคะ นั่นก็คือการย่อหน้าเยื้องนะคะ เราลองทดสอบเลือกข้อความนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl T นะคะ บรรทัดที่2นะคะ ก็จะเยื้องมาด้านขวาแบบนี้นะคะ ก็คือการย่อหน้าเยื้องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Ctrl U นะคะ ก็คือการขีดเส้นใต้ข้อความนะคะ ให้เราลองเลือกข้อความที่เราต้องการขีดเส้นใต้นะคะ อย่างเช่นวันพฤหัสบดีที่ 10 นะคะ ปี 2023 นะคะ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl U นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้การเน้นข้อความแบบขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปนะคะ Ctrl V นั่นคือการวางวัตถุหรือวางข้อความที่เราคัดลอกไว้นะคะ สมมุตินะคะเราจะคัดลอกคำว่าการใช้คีย์ลัดในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ คัดลอกจำได้ไหมคะว่าคือ Ctrl อะไรถูกต้องนะคะ Ctrl C นะคะ จากนั้นเอา cursor นะคะไปวางในจุดที่เราต้องการวางนะคะ จากนั้นก็ลองกดปุ่ม Ctrl V นะคะ ข้อความก็จะมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่ม Ctrl W นะคะ ก็คือการปิดเอกสารนะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าเราจะต้องการบันทึกหรือไม่บันทึกนะคะ ในที่นี้อ้อมขอยกเลิกไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปต่ออีก3ตัวอักษรนะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่ม Ctrl X นะคะ นั่นก็คือการตัดข้อความหรือวัตถุนะคะ อย่างเช่น เราต้องการตัดข้อความคำว่าโปรแกรม Microsoft Word ออกจากพารากราฟนะคะ ก็กดปุ่ม Ctrl X ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเกือบสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ นั่นก็คือ Ctrl Y นั่นเองค่ะ สามารถใช้เมื่อต้องการทำซ้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราได้มีการ ทำข้อความให้เป็นตัวสีแดงนะคะ และหากเราต้องการทำ คำสั่งนี้ซ้ำนะคะ โดยให้เรา select ข้อความที่เราต้องการทำซ้ำ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl Y นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้คำสั่งล่าสุดที่ต้องการทำซ้ำแล้วค่ะ และสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือ Ctrl Z นะคะ ก็คือเป็นการยกเลิกการกระทำครั้งล่าสุดนะคะ สมมติว่าอ้อมลอง select ข้อความแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวหนานะคะ นั่นก็คือเป็นทำเป็น Ctrl B เนาะ ทีนี้อ้อมต้องการยกเลิกให้เป็น กลับไปยัง step เดิมนะคะ อ้อมก็กดปุ่ม Ctrl Z นะคะ เพียงเท่านี้ข้อความเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ Ctrl A จนถึง Ctrl Z นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของอ้อมไว้นะคะ บ๊ายบาย